ใส่ซอสฝาเขียวทั้งนั้นก็ คลุกๆไป เขาชอบเด็กเขาชอบซอสฝาเขียวมากได้ยินคำว่าซอสฝาเขียวมันน่าจะต้องวิ่งมาตลอด เดี๋ยวป้าแกะก่อนไงเดี๋ยวไปให้ด้วยกันเดี๋ยวเอาไปให้ด้วยกันป้าแกะป้าเอาไปให้หมาเขา เป็นไงเพื่อน ข้าวมันปลาดุกเคยกินปะล่ะไม่เคยกินเด้ข้าวมันปลาดุกแดดเดียว คลุกก่อน คลุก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  อ่ะอยากกินนะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหก หนูจะกินเหรอ อ่ะตักมาแล้วอ่ะตักกินดูอ่ะ ตักคำเล็กๆอ๋ออ้ำเลยเหรอ เอาไปให้หมา เอามานี่เอามานี่เดี๋ยวข้าวหกเอาเร็วๆช้อนมาใส่ถ่ายตรงๆเนี่ย โอ้อร่อยเหรอโอ้ข้าวมันปลาดุกแย่ละ แย่งหมากินนะนะโม <laughs> ไปเก็บเก็บเก็บไป เทสให้ดูว่ากินได้จริงๆอ่ะ เอาไปให้หมากัน กินให้หมามันดูก่อนจะได้รู้ว่ามันกินได้ <laughs> เนี่ยแพ็คลงถุงไว้อ่ะเดี๋ยวเราห่อแพ็คไปอีกถุงหนึ่ง เผื่อเจอหลายตัว อ่ะข้าวมันเปล่านี่ก็15 บาทแล้วนะโอเค แพ็กเกจเรียบร้อยนะเดี๋ยวเจอกันตอนออกไป จะไปหาว่าจะมีหมาตรงไหนอยู่บ้าง ทำดีไม่ต้องอายหมา <laughs> อ่ะถือเร็วเอาไปให้หมาป่ะ อ่ะถืออ่ะถือไว้ถือดีๆลูกถือหูหิ้วหูอย่างงี้เอาแขนมาใส่คล้องไว้อย่างงี้ เอาไว้ไป ไปอ่ะ ไป ได้ไหมเนี่ย โอ้หนักไหมหนักไหม หนักไหม มาป้าถือเองดีกว่าไหม ไป ไป เช้าพอดีกว่าจะได้ออกมากี่โมงละ6 โมงพอดีอ๋ออย่าเหยียบน้ำไป ไปฮะเดี๋ยวเจอหมาตรงไหนเดี๋ยวลองให้เขาดูว่าเขาจะกินไหม ภารกิจคือ เอาข้าวไปให้หมาแล้วก็ เดี๋ยวดูก่อนมีพระไหมถ้ามีพระจะไปใส่บาตรด้วย แล้วเดี๋ยวไปซื้อโจ๊กมาให้คุณโบ ไป คึกคักจริงๆ เดี๋ยวเอาเด็กขึ้นรถก่อน ไปพร้อมไปหา เหยื่อก่อนไม่ใช่ <laughs> หาหมาก่อนเดี๋ยวเอาข้าวไปให้เขาไม่รู้เขากินหรือเปล่าไม่ได้เสียงไม่เสียป่ะ พร้อมยัง พร้อมออกเดินทางยัง เสื้อตัวเมื่อวานนี่หว่าหันหน้ามาดิ นี่โทรศัพท์อยู่ทางนี้ พร้อมออกเดินทางยัง ไป เสื้อตัวเมื่อวานเหมือนกันเลยเสื้อตัวนี้ใส่ตลอดเสื้อใส่ประจำ ไปจับดีๆจับก้านกระจกไว้ กรู ว้าว กรู โอ้โหมีหมาอยู่ข้างหน้าแต่ไม่ใช่นั่นหมามีเจ้าของ ไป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  ไปเดี๋ยวเจอเหยื่อเมื่อไหร่เดี๋ยวจอดให้ดูแล้วกันค่อยๆขี่ไป ว้าว